สวัสดีครับ พบกันในรายการพลังจิตสื่อกรรมนะวันนี้จะมาชวนสวดมนต์นะพระคาถาเงินล้านกับคาถามหาจักรพรรดินะ ถามว่าทำไมต้องสวดมนต์ละยุคนี้นะยุคนี้มันเป็นยุคมหาภัยพิบัติ น้ำเหนือก็ไหลบ่านะน้ำทะเลก็จะหนุนนะ อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ตายตายเพราะอะไรตายเพราะภัยพิบัติโลกนะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมานั่งสวดมนต์นั่งภาวนานั่งแผ่เมตตา นะผมก็พยายามแล้วนะพาทุกคนมาสวดมนต์ นะเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครสามารถช่วยใครได้ในโลกนี้ถ้าเราไม่ไม่ไม่สร้างบุญขึ้นมาเอง บุญเท่านั้นครับที่จะเป็นตัวที่เราจะช่วยเราได้ถ้าไม่ใช่บุญแล้วใครจะช่วยนี่เรื่องจริงเพราะอะไรเพราะกรรมเป็นของของตนกรรมเป็นตัวส่งผลนะจะเกิดอะไรขึ้นก็คือเกิดจากตามกฎแห่งกรรมนะ เอาละนะเดี๋ยวเรามาสวดมนต์กันนะเพื่อเสริมดวงเสริมราศี นะเพื่อในยุคมหาภัยพิบัติเงินทองหายาก นะเงินทองหายากลำบากแท้นะผู้คนก็ลำบากอดอยากมากมายนักนะเพราะฉะนั้นจึงเอาบารมีนะของพระปัจเจกพระพุทธเจ้านะบารมีหลวงปู่ดูนะมารวมกันเพื่อที่จะช่วย นะทุกคนทุกคนต้องช่วยตัวเองนะครับนะถ้าไม่สวดไม่สวดไม่ภาวนาไม่ไม่มีใครช่วยเราได้ ตัวเราครับอัตตาหิอัตโนนาโถจงเป็นที่พึ่งแห่งตนจงปฏิบัติทุกวันครับจนกว่าจะตายกันข้างหนึ่งนะทำไมอ่ะ เราอ่ะวิ่งแข่งกับความตายมาตั้งแต่เกิดแล้วแต่แค่เพียงว่าเราไม่รู้ตัวเองว่าเราจะต้องตายวันหนึ่งนะเพราะฉะนั้นการก่อนตายเนี่ยสร้างบุญให้เต็มที่ นะเวลาตายแล้วจะได้ไม่ตกอบายภูมินะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพเพยัคฆาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหติโพธามาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาม เวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรสมติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยัคฆาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหเตโพธามาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเส เวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือเรือสมติชามินาสังสิโม พระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหเตพุทธามาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง เวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโม พระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัม มานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยัคฆาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหติโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง เวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร นะโมพุทธายาภาพุทธาไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยาธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวารีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายาภาพุทธาไตรรัตนญาณ มณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ ก็อย่างที่บอกกับทุกคนน่ะยุคนี้มันยุคข้าวยากหมากแพงมันไม่ใช่ยุคที่อยู่กันสบายมันเป็นยุคที่อยู่กันลำบากเงินทองหายาก บางทีอ่ะถ้าเราไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาไม่ทำสมาธิลาภผลมันก็จะหายไปจนหมดเพราะอะไรเจ้ากรรมนายเวรเขาบัง พอเขาบังเสร็จแล้วอ่ะ ก็มาถามว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีอาจารย์ก็คุณไม่ตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิปัญญาคุณไม่พิจารณาไงว่าเราต้องรอรอจนกว่าบารมีของเราจะเต็มก่อนเต็มก็คือว่ารวมตัวเข้ากับพระนะพระปัจเจกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย อีกทั้งเทพพรหมเทวดาทั้งหลายย่อมรักษาปกปักรักษาคนสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาเป็นประจำ หากไม่ทำแล้วชีวิตมันก็ไร้ความหมายเพราะอะไรล่ะเราอยู่ไปวันๆหนึ่ง เราก็ต้องสร้างประโยชน์ให้กับโลกวิญญาณและโลกมนุษย์ถามว่าทำไปแล้วดีไหมดีแน่นอนเพราะเราไม่ได้เบียดเบียนใครเรามีแต่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่มีแต่พัฒนามากขึ้นไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ